กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง กราบสบายดีเอฟซีทุกท่าน สบายดีสุขุสุคน ผู้ที่เข้ามาชมคลิปช่องแม่ใหญ่เขียวอาเต้นะพี่น้อง มื้อนี้สาวซุยมาเป็นตากล้องให้แม่ใหญ่เขียว ตอนเช้าพี่น้อง เช้าก็บ่เช้าปานใด อยากสวยเลยแหละ เพลซะเนาะ กำลังสิออกเดินทางพี่น้อง เพิ่นสิไปกวดเบิ่งหูเบิ่งตาเพิ่น
เกียมเครื่อง สบายดีพี่น้อง แม่ใหญ่เขียวเกียมเครื่องสิไปอันกวดตากับพี่น้องเอ้ย ให้แพทย์มันดูแลเนาะ เบิ่งซะก่อน ให้ท่านหมอดูแลเบิ่งซะก่อน สิไปแก่งกอกกับพี่น้องเอ้ย ไปหาท่านหมอแววเพิ่นพู้นแหละ
ให้ยืนตรงๆ เออ ไปหาท่านหมอแววพี่น้อง อยู่ในตัวเมือง อยู่ในตัวเมืองแก่งกอกพู้นแหละ
พี่น้องเอ้ย เกียมกาเกียมก็เด้อพี่น้องเด้อ เกียมเครื่องเกียมของซะก่อน ไปก็คือเขาแม่ใหญ่คูณ แม่อาเต้เพิ่นพาไปเนาะ หลานสาวสาวซุยเนาะ อาเต้พระเอกส่งไปเด้อพี่น้องเอ้ย อาอีน่ะบ่ไป ถามบ่ไปซ้ำมาดูนะ ถ่ายอันไหนเพิ่นบ่ไปนำ
ให้อยู่นำแม่ใหญ่เงิง บ่ให้ไปนำดอก
เนี่ย มาห้ามอยากไปก็ไปเลยว่าอยู่ มันหนูเครื่อง
บ่อยากไป อยากอยู่นำแม่
ตัวส่วนแต่เช้า บ่มีหยังกินสักทีบ่
ป้าคูณพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง ป้าใหญ่เขียวมาหาหมอ จักตัวเองแม่ใหญ่เขียว <laughs> แม่ใหญ่คุณกับความดันขึ้นนำ
ความดันขึ้นเท่าไหร่ล่ะ
เจ็บหัวเข่าไข้เนี่ย ความดันขึ้นพี่น้องเอ้ย
อย่าคือเขาจะเบิ่งใหญ่เบิ่งน้อยบ่
เออ ก็ไข้ เบิ่งนี่ไข้เบิ่ง เย็บเรื่องนี้แล้ว ไปแม่ใหญ่คุณก็ไปหาหมอคือกัน มื้อเช้าก็ว่าความดันขึ้น
แม่ขนมให้ไอ้อีนะลูก
ไปตื่น
ให้ไอ้อีมาส่งให้เขา
ไปลง ลงไปถามแม่ใหญ่เขียวอยู่นอกพู้น มื้อนี้ช่างมาเฮ็ดเลสพี่น้อง เฮ็ดประตู เฮ็ดอันนะ ให้เฮือนแม่ใหญ่เขียวงามๆ พี่น้องเอ้ย มื้อไหนก็จะเฮ็ดนะงามจ้ะ มาเป็นตากล้องให้แม่ใหญ่เขียวพี่น้องเอ้ย <coughs> เนื่องจากว่ายายเขียวเพิ่นเจ็บตา เพิ่นก็เลยถ่ายคลิปบ่ค่อยได้เนาะ สาวซุยก็เป็นตากล้องให้เพิ่น
สบายดีพี่น้อง โอ้ย เจ็บขามากเลย
เอา ไออี เออ ไอเต้ สบายดีป้าลุงแน่ลูก ใส่ชุดเหลือง เขาจะไปส่งเขาไปบวชพระบวชเณร เอาไปโผดไว้อยู่วัด ไผสิหับเลี้ยงหรือเปล่าอยู่วัดโลด ไปโผดเต้นะไว้อยู่วัดกินหลาย แม่บุ้มบ่เอาแล้ว เขาจะเอาไปปะไว้อยู่วัด เขาผู้ใดอยากเลี้ยงนะให้ไปเอาอยู่วัด กินหลายโพด ได้ยินบ่ ได้ยินบ่ติวเว้านี่ หำสิไปอยู่วัดบ่ เป็นหยัง หำสิอยู่นำไผ บ่
หมูตีเตาต้มต้ม
ฮะ
หมูตีเตาต้มต้ม
กินหยังเกาะ
หมูตีเตาต้มต้ม
หมูตีขาวต้มต้ม <coughs> เอาไปโพดไว้อยู่วัดอยู่วา
อ่ะลูกอ่ะ กินนม กินนม กินนมให้ป้าลุงเบิ่ง เออ
กำลังว่าให้กินน้ำให้เด้อเต้ แล้วบอกเขียนนมอู้อู้ทู่อยู่นะ ก็จะบ่กินซะแล้ว โอ้โห ดู
กินไหมนะ
ขึ้นอืดแล้ว ของไผน่ะ
มันนั่นแหละ ไข่ไว้บ่ได้กิน
เออ เฮาบ่กินนะ
อ่ะ กินซะบ่ลูกบ่
หาอีกินเด้อ
เอาหลานลูก
<coughs> อีกินไหมลูก บ่อยาก มันบ่แซ่บนมมันน่ะ กินซะลูก ให้มันใหญ่ไวน่ะ กินซะ บ่กิน บ่กินป่ะ กินอยู่ อ่ะ กินซะซะ
กินหน่อย อยากตำรวจ กิน
มันจะใหญ่ไวลูกหลา
อยากตำรวจ
มันจะใหญ่ไวคือพระเอกนี่
บ่จักจะเหยียบตำรวจ จะฆ่าตำรวจแล้วแต่สิเว้า
ตายเบิดเลย สิเข้าในเมืองซ้ำมื้อนี้
หำสิไปหยัง
สบายดีป้าลุงเหรอบ่
ฮะ เอารถหยังไป
เอารถ
ฮะ
เอารถจักร
รถจักรคือสิว่าต้นกล้วยได้
เราเอา
อยากตัดเป็นท่อนเป็นกระสอบไปจ้ะ
เอาขนมมาให้
มัน
พะยังโง่มาบ่บาดนี่
สั่งไป
เอาขนมมาให้
เฮาบ่จัก
ลูกไป ไป ไป ไปขึ้นรถลูกล่ะ ฮะ รถกระป๋องก็ดูยังกี่ต้มอยู่เลย ใส่แพมันได้ แม่
เป็นอุ้มอุ้ย อุ้มอุ้ย
ใส่ถุงผ้ายาว ใส่แขนยาว
เอาน้องไปก่อน
ทูนเอาไปต้ม ต้ม
ไปต้มดูจ้ะ
แล้วแม่ก็บ่ฮู้ เอามา มา มาขึ้นรถนี่
ไป ไปขึ้นรถนะ
รถเพื่อน
ไปขึ้นข้างนั้น โอ้ย เขาสิไปปะเพิ่นแหละ โอ้ย
ขนมนี่
โอ้ย ขนมก็ดีเด้
ผู้ใดเนาะโทรมา
ขึ้นรถยังวะ
ตอนนี้กำลังขึ้นรถพี่น้อง
อ้าว เมียในอีหยังอันนี้
ยายเขียวกำลังขึ้นรถพี่น้องเอ้ย ปลาคูนแน่
สบายดีพี่น้อง
สุดก่อนพัดเอื้อน้อยเด็กของเขามา
ขึ้นรถแล้วสิไปยายเขียวไปโฮงหมอ
ไปกวดตรงกวดตาพี่น้องเอ้ย โรคภัยไข้เจ็บ
จักแม่ใหญ่เขียวหรือแม่ใหญ่คูน ไปฮอดโฮงหมอนี่ก็ได้
นำกันอุลุ
เฮาก็สิกวดคือกัน
บ่แอหลัง อ่ะเฮ้ยเมียนพุ่นเนี่ยผ้าตีนเลย โอ้แต่งการซาตุเดินก่อนความเดินทางเดินทุกความปลอดภัยเด้อพ่อแม่ครูบาอาจารย์
โอ้ย มากลุ่มเก็บขี้เหงื่อกลุ่มไปกลุ่มมาแล้วจี๊ดขึ้นสมองเลย
อาเตหนังนำยายเขียวพี่น้อง
เบิ่งแย่งให้อยู่ดีมีแห้งนำรถนล่างตลอดปลอดภัยลูกก็เอาหัวเย็นเป็นสุขสุขสุขคนก็ รถนล่างลูกเนาะ เอาล่ะเนาะ
อืม
ห้ามจะไปหาไผลูกหลังฮะอ่ะสบายดีเพิ่นพ่อแม่พี่น้องลูกอ่ะ
อ่ะสบายดีมึงดูล่ะ
สบายดีคันจะไปนะแม่แม่พาไปเซเว่น
ยังหึงอย่าบังคับทอด
เบิ่งเขียนเสือนี่เบิ่ง
เจ้าก็เอาลังมันขึ้นเดี๋ยวก็แม่แนวอิงนะ
มาลูก จะจับหวังได้หรือลงลืมเลยแหละ
เอาลุงเนี่ยบัดนี้
ให้คืนเออ
เออ
ก็เจ้ากระตูดไปอีกตัวหนึ่งนะมันตูดเบาะนะ
ตูดบ่นะ อ่ะลูกลูก
ขึ้นมาไหม
ปลดเกิบนะปลดเกิบก่อน
กดสรุปเกือบนะ
โอ้ยแต่เกิบหน่อย
เอาไว้พุ่นเลยไว้นั่งพุ่นเลย
ขั้นขึ้นลูกละขั้นขึ้น
มามาโอ้ย
ขั้นเหยียบแม่นี่
เจ้าก็เอาแทงออกมันก็ขึ้นเองมันรุนแรงเคยขวมเลย
กำลังง่ายบ่นั่ง
ยับใหญ่บนนางแล้วพี่น้อง
อยากก็ได้
ออกแล้วนี่ลูกขี่ออกแล้ว
ก็ออกขี่ก็ออกส่งกางเกงในบ่ได้ใส่บ่
เขาบ่หนุ่ม
คือบ่ใส่ให้มันสูงขึ้น
ใส่เนี้ย
ส่งตัวนี้บ่ค่อยอยู่ก้นมันได้ส่งไปนะ
มันลุย
อ่ะใส่ยามได้ยามนั้น
ว่า
สั่น
กล้วย
กินบ่
เอามากิน
นี่บ่กินก็บ่กิน
หัวกับมุนๆได้ทรงผมใหม่ เต็มจอเต็มจอเลยพี่น้องเลยหันมาดูค่ะ หัน <coughs> ไอเต้ หันมาเต็มจอเต็มจอมึงดูค่ะ ตอนนี้กำลังออกแต่เฮือนเด้อพี่น้อง
ใครคะแนนซื้อให้ใส่
เดี๋ยวแม่เอาแหวนลงให้
พอ
เซเว่นกันเด้อ
บ๊ายบาย
ไปเซเว่น
บ๊ายบายได้ไหม
บ๊ายบาย
ไปใส่
ลาไปดีเด้อ ไปเซเว่นซื้อยังให้เท่า
จุดตะกระแดม อย่าไป
เดี๋ยวไปทางที่
บอกให้เรียกไป
ยัง
มันมีปี
ทางนี้มันมีหยัง
มันบ่จ่อมึงแห้งเลยนะ
บอ
เออมีร้านขนมเว้ย
ห้านขนม
ร้านขนมไทยนี่นะ
ตั้งนาน ตั้งนานมันมี
ขนมปูน
นานจืออีก จืออีกร้านขนมพูนกับร้านขนมไผ่สัตว์ตัวนี้
ห้านขนมเอื้อยด้า
ตัวน่ะห้านขนมป่าพูนตัวน่ะเด้อให้บังคับเอิ้นป้าเด้อ
อันพอก็ได้ซื้อหยังนี่ บ่รู้ พอก็ได้ซื้อหยังซะ
ตู้แม่
ซื้อหยัง
ตู้ปลา
ปอหยัง
ปลาเอื้อยด้า
พอก็ได้ซื้อได้ไดปากคำห้องเลย
ห้าง
อันนี้ร้านขนมไผ่ตัวนี้
ห้านขนม น้ำขาว
ของไผ่
ห้านขนม
ເອື້ອຍຫຍັງ?
ຕຳຫຼວດ.
ຮ້ານຂະໜົມເອື້ອຍຫຍັງ?
ລົດຕັ້ງຕູ້ນີ້.
ລົດຕຳຫຼວດ ຮ້ານຂະໜົມເອື້ອຍຄິງຄຳ ລົດໄອ້ນຸກຊະບໍ່ນີ້ນະ.
ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄລິບນີ້ກໍລາພີ່ນ້ອງສ່ຳນີ້ ກຳລັງເດີນທາງເດີພີ່ນ້ອງ. ຂອບຄຸນທຸກທ່ານທີ່ຕິດຕາມ. ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢູ່ດີມີແຮງເດີພີ່ນ້ອງເດີ.